พี่เวียร์ว่าไง เบลล่ากองทัพ พีค จูบดูดดื่ม ปิดฉากรักหวานต่างวัย กลายเป็นละครรักแห่งปีที่แฟนๆเทใจว่าฟินหนักมากสำหรับละครรักของนักกฎหมายให้รักพิพากษา ซึ่งเป็นละครเรื่องราวความรักต่างวัยของอาชีพทนายความ และเป็นละครแจ้งเกิดของพระเอกป้ายแดงกองทัพ พีค เด็กหน้ามึนขโมยใจสาวเล็กสาวใหญ่ทั่วประเทศ แถมยังประกาศชื่อก้องโลกอีกว่านางเอกตัวแม่อย่างเบลล่า-ราณี ท็อปฟอร์มปังปุริเยในละครทุกเรื่องจริงๆ งานนี้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของเรื่องกันแล้ว ที่แฟนละครเรียกร้องอยากจะเห็นฉากฟินๆจิกหมอนกันแบบเต็มอิ่มเต็มสตรีม ซึ่งงานนี้ผู้จัดก็ไม่รอช้าเสิร์ฟความฟิน เลิฟซีนหวานๆ ปิดท้ายแบบรัวๆ ยกกองไปถ่ายทำกันที่โรงแรม ซึ่งเนรมิตให้เป็นบริษัททนายความ ทนายทิชา ศึกรักครั้งนี้ รุ่นพี่เป็นคนรุกก่อน เพราะอดใจคิดถึงรุ่นน้องไม่ไหวที่บินหนีไปพิสูจน์ตัวเองไกลถึงประเทศฝรั่งเศสไม่ติดต่อมาเลย พอรู้ว่าหวานใจคนเดิมกลับมาบ้านเกิด คราวนี้ต้องเผด็จศึกรุ่นน้องให้ได้ ก่อนที่ตัวเองจะอายุมากไปกว่านี้ด้วยการเมาทิพย์ แอปว่าตัวเองนั้นเมาไม่ได้สติ เป็นคนอ่อยฝ่ายชายเบอร์แรงก่อน ครั้นพอเจอทนายสาวรุ่นพี่ เปิดเกมขนาดนี้ไอเด็กหน้ามึนก็ไม่รอช้า สนองกลับทันที จัดเป็นอีกหนึ่งซีนที่บอกเลยค่ะว่าพลาดไม่ได้อย่างแรง จะได้มีการพัฒนาเคมีของทั้งคู่ที่ฟินจนวินาทีสุดท้าย ที่สำคัญต้องปรบมือให้กับสปิริตทางการแสดงของนางเอก นัมเบอร์วัน เบลล่า-ราณี ที่คืนกำไรผู้ชม เล่นจริงจูบจริงไม่ใช้สแตนอินเลยล่ะค่ะ โดยสาวเบลล่าได้เผยว่าเบลต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันมาตั้งแต่ต้นเรื่อง ยังไงก็ฝากให้ทุกคนติดตามบทสรุปของละครเรื่องนี้ ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วเจอกันค่ะ ที่หน้าจอวันที่หนึ่งกันยายนนี้ รับรองว่าใครอยากชมฉากฟิน ฉากหวานๆจะได้เห็นเยอะมาก พี่ต้นผู้จัดใส่ให้แบบแน่นมาก หลังจากดราม่ากันมาเยอะแล้ว ตอนสุดท้ายคือมุ้งมิ้ง ตะมุตะมิเยอะมากๆ ยังไงอยากให้เป็นกำลังใจให้กับคู่เราด้วยนะคะ โปรยเรื่องขนาดนี้ถ้าพลาดนี่อดฟินกันเลยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ